สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จากข้อมูลก่อนหน้านะครับที่ Line Notify จะปิดให้บริการฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตโปรเจกต์ที่เราเคยทำกันไปนะครับ ที่มีการแจ้งเตือนผ่าน Line เนี่ย ก็จะนำเวิร์กช็อปดังกล่าวเนี่ยมาปรับให้ส่งแจ้งเตือนไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ คู่ขนานไปด้วยนะครับ เพื่อเช็คว่ามีข้อติดขัดหรืออะไรบ้างนะครับ แต่ที่ผมมีการ test เบื้องต้นก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้งานแบบคู่ขนานกันไปนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตโค้ดนะครับเวิร์กช็อปที่ชื่อกรอก Google Form แล้วสรุปเป็น PDF ส่งเข้าเมลนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะแจ้งผ่านไลน์อย่างเดียวนะครับสำหรับเวิร์กช็อปนี้ก็จะทำการส่งแจ้งเตือนทั้งผ่าน Discord Telegram แล้วก็ Line ด้วยนะครับ โดย Line Notify จะใช้งานได้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้านะครับ เมื่อถึงเวลาดังกล่าว เราก็จะมาทำการปิดในส่วนของ Line นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วน Notify อื่นๆ ก็จะยังคงทำงานปกตินะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะไปที่จุดเก้าจุดตรงนี้ ผมจะไปที่ Google Drive ไปที่ Drive ของฉัน ผมจะไปที่โฟลเดอร์ที่ผมจะทำงานนะครับ BrilliantPy ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า Multi Notify New นะครับ กดสร้างครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เว็บไซต์ brilliantpy dot com นะครับ ไปที่เมนูบทความ ไปที่กรอก Google Form แล้วสรุปเป็น PDF ส่งเข้าเมล แจ้งผ่าน Discord Telegram และ Line นะครับ scroll ลงมาครับ อ่ะก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ เป็นการพัฒนาต่อยอดจากเวิร์กช็อปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยให้ไปดูตั้งแต่เวิร์กช็อปนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนของคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเฉพาะในส่วนของการแจ้งเตือนผ่าน Notify อื่นๆ เป็นหลักนะครับ ในส่วนอื่นผมจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย คราวนี้ก็จะมาเริ่มที่การ Copy Form นะครับ กดทำสำเนาครับ ในส่วนนี้ยังไม่ต้องกดกู้คืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการย้าย path ของฟอร์มไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ก่อนนะครับ กดยกเลิกครับ ปรับชื่อนะครับ แล้วก็กดที่ย้ายไปที่โฟลเดอร์นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ BrilliantPy ก่อนนะครับ แล้วก็ Multi Notify New นะครับ ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่กดย้ายครับผมจะปิดพวก Pop up ออกไปก่อนนะครับ ไปที่การตอบกลับครับ กดลิงก์ไปยังชีตครับ กดสร้าง Spread Sheet ใหม่ครับ กดสร้างครับ คราวนี้กลับมาที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ จะมีในส่วนของ Copy Title Spreadsheet นะครับ กด Open ครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว Spreadsheet ที่ผูกกับ Google Form ของเราเนี่ย จะจบที่รูปโปรไฟล์ใช่ไหมครับ ให้เราทำการ Copy นะครับ ชื่อคอลัมน์ถัดจากรูปโปรไฟล์มาทั้งหมดเลยนะครับ อ่าให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าคราวนี้ให้กลับมาที่ Google Form นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ scroll ลงมานะครับ ตรงขนาดทั้งหมดของไฟล์ที่อัปโหลดได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน dropdown นี้หนึ่งครั้งเพื่อให้ Pop up ที่จะสร้างโฟลเดอร์ที่จะเก็บรูปภาพแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ กดกู้คืนครับ เมื่อกดกู้คืนเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เดี๋ยวผมจะ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเราจะได้โฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บ response ซึ่งก็คือรูปภาพที่เราจะอัปโหลด Google Form เข้าไปนะครับ คราวนี้ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็แชร์กดแชร์ครับ ในส่วนนี้เราจะต้องมีการนำรูปไปใช้ภายนอกนะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นกลับมาที่ Google Form นะครับ กดไปที่รูปลูกตาตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับเป็นหนึ่งจิกเหมือนเดิมนะครับ กดที่รูปลูกตาตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดจัดการตั้งค่าการเผยแพร่ใหม่นะครับ กดจัดการครับ เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ กดเผยแพร่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดไปที่เผยแพร่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกลิงก์ Google Form เพื่อไปกรอกดูหนึ่งครั้งนะครับ กดคัดลอกครับ ผมจะทำการกรอกฟอร์มหนึ่งครั้งนะครับ กดส่งครับ อ่ะเมื่อกลับมาดูที่ Spreadsheet ก็ควรจะได้ข้อมูลมาหนึ่งแถวแบบนี้นะครับ อ่ะคราวนี้ก็ไปที่ส่วนขยายแล้วกด App Script เพื่อเตรียมเขียนโค้ดครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดลิงก์ที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะครับ อ่ะผมจะเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์นะครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ แล้วผมจะกลับไปที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ อ่ะคราวนี้เราต้องมา Copy สไลด์ด้วยนะครับ กด Copy ครับ กดทำสำเนาครับ ปรับชื่อนะครับ แล้วก็กดย้ายนะครับ ไปอยู่โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ โฟลเดอร์ BrilliantPy แล้วก็ Multi Notify New นะครับ กดย้ายครับ อ่าคนจะได้ชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ ก็คือมีไฟล์ Google Form Google Sheet Google Slide แล้วก็มีโฟลเดอร์ Response หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อ่าคราวนี้ให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกสองโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า พี ดี เอฟ นะครับ กดสร้างครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งตั้งชื่อว่า Slide Temp นะครับ กดสร้างครับ อ่าในโฟลเดอร์โปรเจกต์เราควรจะมีโฟลเดอร์ตามนี้นะครับ คราวนี้กลับมาที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ ก็จะทำการ Copy Code นะครับ กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น main นะครับ แล้วก็ลบโค้ดเดิมทิ้ง ผมกด Ctrl V แล้ว scroll ขึ้นมาข้างบนสุดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ การเขียนโค้ดสไตล์ BrilliantPy นะครับ ก็จะมีส่วนของ Editable เพื่อให้เราแก้ไขได้เองนะครับ เราก็จะมาเริ่มเติมกันเลย อันดับแรก Template Slide ไอ ดี นะครับ ก็คือไฟล์นี้นั่นเองนะครับ ก็ทำการ copy ไอ ดี มานะครับ ก็คือหลัง d slash มาจนถึงก่อน slash edit นะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เอามาวางตรงนี้ ผมกด Ctrl V folder response พี ดี เอฟ นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ copy หลังโฟลเดอร์ slash มานะครับ กดคัดลอกครับ ผมกด Ctrl V แล้วก็โฟลเดอร์ response slide ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็น slide temp นี่เองนะครับ ก็ทำการ copy หลังโฟลเดอร์ slash มานะครับ กดคัดลอก แล้วผมกด Ctrl V คราวนี้นะครับ sheet name ก็เป็นการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ พี ดี เอฟ file name อ่ะผมไม่ได้แก้นะครับ ตั้งชื่อเป็นไฟล์นี้เลย คราวนี้ครับ อันนี้เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะของเดิมจะเป็น is send email กับ is send line นะครับ ในที่นี้ก็จะเพิ่มว่าต้องการส่ง Telegram หรือ Discord ขึ้นมาไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถตั้งเป็น true ได้หมดเลย หรือถ้าใครอยากใช้เป็นบางอันก็เลือกปิดบางอันโดยการตั้งค่าเป็น false ได้นะครับ ซึ่งทั้ง สี่ อันนี้จะต้องตั้งค่าอย่างน้อย หนึ่ง อย่างนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมจะทำงานไม่ได้นะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต้องการส่งข้อมูลเนี่ยไปให้อีเมลอื่นๆด้วยไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ในโปรเจกต์นี้จะไม่ได้ส่งนะครับ Email subject email message นะครับ ก็สามารถปรับคำได้ index column นะครับ ในที่นี้ก็คือ ชื่อคอลัมน์ของฟอร์มนี้นั่นเองนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็เป็นการ map ชื่อคอลัมน์นะครับ อ่าในส่วนนี้ก็คือมีการแทรกรูปสไลด์ไหนบ้างนะครับ โดยเริ่มนับสไลด์แรกก็คือสไลด์ที่ศูนย์นะครับ ซึ่งในที่นี้มีการแทรกรูปนะครับ ซึ่งอยู่สไลด์ที่ศูนย์ก็ กรอกแบบนี้ได้เลย ซึ่งถ้าใครมีรูปสไลด์อื่นก็สามารถกรอกเป็น array แบบนี้เพิ่มไปได้เลยนะครับ ต่อมา call out image นะครับ ก็คือมีคอลัมน์ไหนที่เป็นรูปบ้าง สำหรับตัวชีตนี้ก็จะมีแค่รูปโปรไฟล์คอลัมน์เดียวนะครับ ส่วน checkbox ก็จะมีเพศนะครับ เป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับ แล้วก็ multi checkbox ก็จะมีทักษะการพูดนะครับ ไทยอังกฤษนะครับ ก็ map ไปได้เลย แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ในส่วนแรกก็คือ Token Line นะครับ อ่าผมก็จะไปที่ Line Notify นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้ใน Line เดี๋ยวผมจะไปสร้างกลุ่มขึ้นมาหนึ่งกลุ่มก่อนนะครับ ไปที่เครื่องหมายเพิ่มเพื่อนแบบนี้นะครับ Create a group นะครับ เราก็เลือกเพื่อนเป็น Line Notify นะครับ กด next ครับ Create a new group ครับ อ่าผมจะตั้งชื่อตามนี้นะครับ กด create ครับ อ่าคราวนี้ในส่วนของ Line Notify นะครับ กดไปที่ตรงนี้แล้วก็ My Page นะครับ เลือก Generate Token นะครับ แล้วก็ search ชื่อกลุ่มที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตั้งชื่อบอทนะครับ กด Generate Token ครับ กด Copy ครับ แล้วก็เอาโทเค็นนี้ไปใส่ตรงนี้นะครับ ผมกด Ctrl V ต่อมาในส่วนของ Discord นะครับ ก็ไปที่ discord dot com นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง Channel ก่อนนะครับ ผมก็จะ add server นะครับ ผมจะเลือกเป็น local community นะครับ for a club or community นะครับ Upload profile นะครับ ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กด create ครับ อ่ะคราวนี้ก็จะได้ห้องมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการให้บอทเนี่ย เวลาส่ง notify ส่งเข้ากลุ่มไหนนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะให้ส่งเข้ากลุ่ม general นี้นะครับ อ่ะคราวนี้ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เราไปที่ server setting นะครับ ไปที่ integration นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง webhook นะครับ กด create webhook ครับ กด new webhook ครับ กดที่ speedy bot นะครับ แล้วก็ ปรับข้อมูลตามต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าต้องการให้ไปที่ห้อง general ใช่ไหมครับ แล้วก็ copy webhook ยู อาร์ แอล นะครับ กด save change ครับ กด E S C ครับ คราวนี้นะครับ ก็กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ Discord Webhook ยู อาร์ แอล ก็เอามาใส่ตรงนี้ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนของ Telegram ผมจะกด save หนึ่งครั้งนะครับ ก็ให้เปิด Telegram ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Search นะครับ พิมพ์คำว่า BotFather นะครับ อันนี้นะครับ กด Start ครับ แล้วก็กด New Bot ครับ คราวนี้ก็ให้ตั้งชื่อ bot name นะครับ ซึ่งต้องเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วย underscore แล้วตามด้วย bot นะครับ โดยชื่อพยายามตั้งให้ unique หน่อยนะครับ กดส่งครับ อ่า ต้องใช้เป็นตัวเล็กหมดนะครับ กดส่งครับ อ่า ขึ้นแบบนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ ก็จะได้โทเค็นมาแบบนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอามาใช้ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V เสร็จแล้วคราวนี้นะครับ ก็ไปที่นี่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างกลุ่มนะครับ เพื่อให้ Notify ส่งเข้ากลุ่ม Telegram นะครับ เราจะได้ invite เพื่อนเพื่อให้มาดูการแจ้งเตือนนี้ได้ด้วยนะครับ ผมจะไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ New Channel นะครับ ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ กด Create ครับ ตั้งเป็น Public Channel นะครับ กด Save ครับ กด Save ครับ ตรงนี้ให้เราทำการ add เพื่อนที่เป็นบอทของเราเมื่อสักครู่ไปนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ กด add ครับ แล้วก็ตั้งเป็นแอดมินได้เลยครับ กด Save ครับ อ่ะคราวนี้กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ กด Save หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกที่ Test Func ครับ แล้วก็scroll มาด้านล่างนะครับ ให้เริ่มรันตั้งแต่ฟังก์ชันแรกนะครับ get Telegram Update นะครับ กด Save หนึ่งครั้ง รอบันทึกให้ Pop up หายไปก่อนนะครับ เพื่อให้เซฟเสร็จถึงจะรันได้นะครับ กดเรียกใช้ครับ กดตรวจสอบสิทธิ์ครับ เลือกบัญชีของเรา ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับ scroll ลงมากดอนุญาตครับ อ่ะสิ่งที่เราควรจะได้ก็คือ OK true แล้วก็ result เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าบอทของเราเนี่ยถูก add เข้ากลุ่มที่ยังไม่มีการพิมพ์อะไรเข้ามาเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปสักประโยคนึงนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ทำการเรียกใช้อีกครั้งนะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมี text เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราหาในส่วนของ ไอ ดี นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายติดลบแบบนี้นะครับ แต่ว่ารหัสนี้จะยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ ให้เราทำการคัดลอกไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้มา uncomment ตรงนี้นะครับ เอาเลขที่ก๊อปมาเมื่อสักครู่เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ ผมกดลบแล้วกด Ctrl V อ่ะตัวแรกผมจะคอมเมนต์ไปก่อน เราทำการกด save เราให้ pop up หายไปก่อน แล้วก็กดเรียกใช้ครับ อาจจะเห็นว่านี่คือรหัสจริงๆที่เราจะใช้งานนะครับ Copy ไปครับ แล้วก็เอาไปใส่ยังจุดสุดท้ายที่เราเว้นไว้อยู่นะครับ ก็คือ Telegram Chat ไอ ดี นั่นเอง ผมกด Ctrl V อ่ะคราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกด Save หนึ่งครั้ง อ่ะคราวนี้ก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันที่จะรันเป็นฟังก์ชัน form to slide พี ดี เอฟ line นะครับ เมื่อผมรันฟังก์ชันนี้สิ่งที่ผมควรจะได้ก็คือ มีการนำข้อมูลของแถวนี้นะครับนำไปสร้างเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ส่งไปเข้าทั้งอีเมลของคนนี้นะครับ เมื่อส่งเสร็จก็จะมาทำการสแตมป์ที่ send email status ขึ้นว่า send นะครับ จากนั้นก็จะส่งเข้าห้อง Line Notify นะครับ ก็คือห้องนี้ เมื่อส่งเสร็จก็จะมาสแตมป์ตรงนี้ว่า send นะครับ ต่อมาก็จะส่งเข้าห้อง Telegram นะครับ ห้องนี้ เมื่อส่งเสร็จก็จะมาสแตมป์ตรงนี้ว่า send เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายก็ส่งไปที่ Discord นะครับ ก็คือห้อง General ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสแตมป์ตรงนี้ว่า send นะครับ อ่ะผมจะทำการเรียกใช้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่อีเมลก่อนนะครับ อ่ะดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลส่งมาแล้วนะครับ ว่ามีการแบบฟอร์มการสมัครได้จะส่งให้ท่านแล้วนะครับ พร้อมกับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เนี่ยก็มีรูปโปรไฟล์ที่เราอัปโหลดมานะครับ มีชื่อนะครับ มีการ checkbox แล้วก็ multi checkbox ถูกต้องนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของ ไลน์ บ้างนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่าเนี่ยบอทก็จะพิมพ์มาว่าฟอร์มการสมัครงานใหม่นะครับ มีลิงก์ Google Drive นะครับ ให้คลิกได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าโฟลเดอร์ พี ดี เอฟ เนี่ยเราต้องเข้าถึงจากภายนอกได้นะครับ ก็จะมาคลิกขวานะครับ กดแชร์แล้วก็กดแชร์นะครับ เลือกตรงนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์เช่นเดียวกันนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์ Google Drive ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะดูข้อมูลได้นะครับ อ่าต่อมานะครับ ไปดูที่ Telegram กันบ้างนะครับ อ่าก็จะเห็นว่ามีฟอร์มการสมัครงานใหม่นะครับ มีลิงก์ Google Drive เช่นเดียวกัน เราก็ดูข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็น Discord นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มการสมัครงานใหม่นะครับ ในที่นี้ก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ กด Visit Site ครับ อ่าก็ดูไฟล์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถสร้าง trigger ได้ปกติเลยนะครับ กดเพิ่ม trigger เลือกเป็นฟังก์ชัน form to slide พี ดี เอฟ line นะครับ แล้วก็กดเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนทันที แล้วกดบันทึกครับ เลือกอีเมลของเรา กดไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับ สกอร์ลงมากดอนุญาตครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ